เรามาต่อนะคะ แบบฝึกหัดนะหน้าแบบฝึกหัด สี่จุดสอง นะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะนะ เป็นแบบฝึกหัดของป หก นะคะ เล่มหนึ่งนั่นเองค่ะนะ อ่ะมา ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนชั้นป หก ค่ะ ของโรงเรียนแห่งหนึ่งมี แปดสิบ คนนะ สายตาสั้น สี่ คน นักเรียนที่สายตาสั้นเนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนชั้นป หก ทั้งหมดนั่นเอง อืม อยากรู้ว่าสายตาสั้นเนี่ยนะ สี่คนเนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมดนะ อ่ะ วิธีทำ อันนี้นะคะ เราจะทำแบบอย่างละเอียดละกันนะ อ่ะ นักเรียนชั้นป หก เอ้ย นักเรียนชั้นป หก แปดสิบ คน สายตาสั้น นะ นักเรียนชั้นป หก นะคะ แปดสิบ คน สายตาสั้น สี่ คน ถ้าทำไมเอ่ย มีนักเรียนชั้นป หก หนึ่งคน หนึ่งคนนะ จะสายตาสั้น ก็ต้องเป็น สี่ ส่วนด้วย แปดสิบ แบบนี้นะคะ ในโจทย์บอกว่านักเรียน เอ่อ อยากรู้ว่าทำให้คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ใช่ไหม คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ก็เทียบที่ หนึ่งร้อย คนอืม สายตาสั้น ก็เอา หนึ่งร้อย นะ ไปคูณกับ สี่ ส่วน แปดสิบ แบบนี้ ก็คือคำตอบนะคะ อ่ะ ตัดนะ ศูนย์ตัดศูนย์ค่ะ เอาแม่สี่ตัดนะคะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด เอาสองตัดสิบนะคะ สองหนึ่งสอง สองห้าสิบ ค่ะ ดังนั้นตอบ ห้า คนนะ เราสรุปได้เลยนะคะ นักเรียน สายตาสั้น คิดเป็นร้อยละ คิดเป็นร้อยละ ห้า นะคะ ของนักเรียนชั้นป หก นะ ตอบค่ะ ตอบ ร้อยละ ห้า ของ นักเรียนชั้นป หก ทั้งหมดค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ ข้อนี้ ต่อไปเราไปดูข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองโจทย์ถามว่าในถังมีน้ำ หกสิบแปด ลิตร ใช้ไป สิบเจ็ด ลิตร ใช้น้ำไปคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า ใช้น้ำไปคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ วิธีทำ นะ ถังมีน้ำ หกสิบแปด ลิตร ใช้ไป เท่าไหร่คะ สิบเจ็ด ลิตร เราเทียบที่ หนึ่ง ลิตรนะ ถังมีน้ำ หนึ่ง ลิตรนะคะ ใช้ไป ก็ต้องเป็น สิบเจ็ด นะ ส่วนด้วย หกสิบแปด แบบนี้นะคะ แล้วก็เทียบที่ หนึ่งร้อย เพราะเราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถังมีน้ำ หนึ่งร้อย ลิตร ใช้ไป ก็ต้องเป็น สิบเจ็ด ส่วนด้วย หกสิบแปด แบบนี้ คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ อ่า เรามาตัดทอนกันนะ เอาแม่อะไรตัดกันดี อ่า เอาแม่ สอง แล้วกันนะคะ สอง สาม หก สอง สี่ แปด อันนี้เป็น ห้าสิบ นะ จากนั้นครูใช้แม่ สิบเจ็ด ตัดนะคะ สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สอง สามสิบสี่ นะคะ จากนั้นครูเอาแม่ สอง ตัดนะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ ค่ะ ดังนั้นตอบ ยี่สิบห้า ลิตรนะคะ อ่ะ ดังนั้น ใช้น้ำไป คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะ ของปริมาณน้ำในถัง ตอบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของปริมาณน้ำในถังค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้นะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามกันค่ะ ข้อที่สามโจทย์ถามว่า ปีที่แล้วลุงพลได้ผลผลิตอ้อย หกร้อยห้าสิบ เมตริกตัน ปีนี้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปด เมตริกตัน ปีนี้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละเท่าใดของปีที่แล้วนะคะ นะ วิธีทำ วิธีทำนะคะ วิธีทำ อ่ะ ทำไมเอ่ยนะคะ อ่ะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วนะ ผลผลิต อ้อย หกร้อยห้าสิบ นะคะ นะ เมตริกตัน ปีนี้เพิ่ม เพิ่มขึ้น อ่า เพิ่มขึ้นนะคะ เจ็ดสิบแปด เมตริกตัน อ่ะ ต่อไปค่ะ ปีที่แล้ว เทียบที่หนึ่งนะคะ ปีที่แล้วผลผลิต อ้อย หนึ่ง เมตริกตัน ปีนี้ เพิ่มขึ้น ต้องเป็น เจ็ดสิบแปด ส่วนด้วย หกร้อยห้าสิบ ค่ะ เมตริกตัน ต่อไปนะ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ถูกไหม เทียบที่หนึ่งร้อยนะคะ ปีที่แล้ว ผลผลิตอ้อย หนึ่งร้อย เมตริกตัน อ่ะ ปีนี้เพิ่มขึ้น อ่ะ ขอเขียนข้างล่างนะ ทำไงเอ่ย ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อย คูณกับอะไร เจ็ดสิบแปด ส่วนด้วย หกร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ นะ ตัดกันนะ ศูนย์ตัดศูนย์ค่ะ เอาแม่ห้าตัดนะคะ ห้าหนึ่งห้า เหลือเศษหนึ่งห้าสามสิบห้า ห้าอะไรเอ่ย ห้าสองสิบค่ะ ต่อไป เอา สิบสาม ตัดกับ เจ็ดสิบแปด นะคะ สาม สาม คูณอะไรลงท้ายด้วยหก สามหกสิบแปดนะ สามหกสิบแปดนะ ดังนั้นครูตัดแบบนี้นะคะ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม หก เจ็ดสิบแปด แบบนี้นะ ดังนั้น สอง หก สิบสอง ค่ะ ตอบ สิบสอง เมตริกตัน อ่ะ อ่ะ โอเค ดังนั้นนะ ปีนี้ ลุงพล ได้ผลผลิต เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สิบสอง ค่ะ ของปีที่แล้ว อ่า เสร็จแล้วค่ะ นะ ตอบ เอ่อ ครูขอตอบข้างล่างนะ ไม่พอ ตอบ ร้อยละ สิบสอง ค่ะ ของปีที่แล้ว อ่ะ